ครับ แล้วครับ วันนี้ผมขอ
มิสเตอร์ ผมมิสเตอร์
ผมมิสเตอร์ GG Gamer TV นะครับ ผมนี้จะสอนเล่นเกมบอล
ผมไม่ได้สอนนะครับ ผมเล่นเลยครับ เล่นเลยครับ
โอ้ครับ สับขาหลอก สับขาอะไรครับ สับได้หมดเลยนะครับ
ยิงแต่ก็ยิงไม่เข้าครับ
โอ้ครับ ผมยิงได้สามที อีกแล้วครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับท่าน วันนี้เราก็มาจะ
We have a lost child.
ครับ สับขาหลอกนะครับ เฟี้ยวฟ้าว นี่ครับ เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวครับ เฟี้ยวฟ้าว ครับ สามเหลี่ยมนะครับ โอ้โห แย่งบอลไป แย่งบอลไป โอ้ครับ ตอนนี้เลี้ยงไปแล้ว ผมฟาวล์มากเลย ครับ ป้าด ยิงจุดโทษสามเหลี่ยม โอ้ครับ โกลเซฟ โอ้ครับ กราบสวัสดีเพื่อนผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ
เสร็จที่วันไหน
โหครับกราบสวัสดีครับทุกท่าน
กราบไปหลายครั้งเลย
นะครับเพื่อนผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ
เนี่ย เขาชอบ ทำให้ผมผิดตลอดเลยนะครับ อย่างน้อยคือเขาดีไซน์
โอ้ครับหมดครึ่งแรกผมชนะครับก็ ขอขอบคุณที่ดูคลิปผมด้วยนะครับ ขอ ติดตามกด Subscribe อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ กดไหนวะกดไหนวะ
ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์นิรันดร์นะครับก็จะมา